สวัสดีค่ะ ดิฉันจำลอง พรมแดงประธานคณะกรรมการชุมชนหัวบ้าน และเป็นชุมชนคุณธรรมต้นแบบของ ตำบลประจวบคีรีขันธ์ จากโรคระบาด Covid-19 ที่ระบาดอยู่ขณะนี้ ทางคณะกรรมการชุมชนและอสม.ประจำหมู่บ้าน ได้ช่วยกันกระจาย ความรู้ให้กับชาวบ้านได้รับทราบ และก็ออกเสียงตามสายนะคะ แล้วก็แนะนำให้ประชาชน หลีกเลี่ยงที่จะอยู่ใกล้กับผู้ป่วยที่มีอาการไอเจ็บคอนะคะ หลีกเลี่ยงไปอยู่ในที่ที่แออัดที่ชุมชนหนาแน่นนะคะ แล้วก็ หลีกเลี่ยง ที่จะไปอยู่รวมกลุ่มกันคนเยอะๆค่ะ แล้วก็แนะนำให้ประชาชนได้ ทานอาหารที่ร้อน ช้อนกลาง แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ และงดใช้มือจับ ที่หน้าเช่นตาจมูกปากนะคะ และใบหู ถ้าไปไหนกลับมาจากออกไปข้างนอกกลับมาเนี่ย ต้องมารีบล้างมือให้สะอาดก่อนที่จะไปหยิบอาหารทานหรือว่าไปสัมผัสสิ่งอื่นๆในบ้านนะคะ หลีกเลี่ยงที่จะ จับสัตว์เลี้ยงหรือซากสัตว์ที่ตายแล้ว แล้วก็ในการที่เราประชุมในครั้งนี้ประชาชน ของชุมชนหัวบ้าน ประธานชุมชนหัวบ้านร่วมกับอสม.จังหวัด ทุกหมู่บ้านในตำบลประจวบค่ะ ได้ประชุมร่วมกัน แล้วก็ได้ออกสำรวจ ในหมู่บ้านใครก็แล้วแต่ที่มีประชาชนที่เข้ามา อยู่ในหมู่บ้านเราที่มาจากต่างจังหวัดนะคะ ต่างจังหวัดที่ชานเมืองจากกรุงเทพ เราจะออกสำรวจแล้วก็มีแบบฟอร์มให้เขากรอก แล้วจะต้องกักตัวเข้าไว้ 14 วัน โดยแจ้งที่สาธารณสุข ของเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็แจ้งต่อไปที่อำเภอนะคะ แล้วก็ในชุมชนก็มีครูกอนะคะ ที่สอนทำ หน้ากากอนามัย โดยไปอบรมที่เทศบาล แล้วก็งบประมาณของเทศบาลให้มาแล้วเราก็จะกลับมาทำที่บ้าน ที่ครูกอกลับมาทำแล้วมาสอนประชาชนคนอื่นๆ ให้มีความรู้แล้วก็ทำแจกประชาชนในชุมชนค่ะ และร่วมกับกองบิน 5 ร่วมกับกองบิน 5 ออก ประชาสัมพันธ์ของกองบิน 5 ออกประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองได้รับทราบ จุดแรกคือชุมชนหัวบ้านก่อน เพราะว่าชุมชนหัวบ้านจะอยู่ใกล้กับของกองบิน 5 ที่ จะเป็นสถานที่สำหรับ กักผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงนะคะ ที่อยู่ติดกับชุมชนหัวบ้าน ทางกองบิน 5 ก็ออกมาประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านได้รับรู้ว่าไม่มีอันตรายอะไร ถ้าโรงพยาบาลเต็มเมื่อไหร่ ถึงจะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกมาที่นี่ แล้วก็มี ของนะคะเมื่อวานนี้ก็มีถุงยังชีพ มาแจกให้ชาวบ้านและประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านได้รับทราบนะ สำหรับเราจะดูแลที่สำคัญที่สุดคือผู้สูงอายุ ที่ มีโรคประจำตัวเช่นเบาหวานความดันโรคหัวใจและก็เด็กเล็กนะคะ ผู้สูงอายุที่อายุ70 ปีขึ้นไปเราจะห่วงใยกลุ่มนี้เป็นพิเศษนะคะเราก็จะให้คำปรึกษาแนะนำแล้วก็ออกไปเยี่ยมตามบ้านโดยที่เราไปเยี่ยมโดยที่เราจะต้องใส่หน้ากากไปทุกครั้งแล้วก็ถ้าบ้านไหนไม่มีหน้ากากเราก็จะมอบหน้ากากให้ ประชาชนค่ะ โดยให้ชาวบ้านโดยให้ อธิบายถึงความเสี่ยงของโรค นะคะให้ชาวบ้านที่ ผู้ป่วยที่มีอายุ70 ปีขึ้นไปค่ะ ให้มันล้างมือบ่อยๆหลีกเลี่ยงการออกนอกบ้านเดี๋ยวไม่จำเป็น แล้วให้ทานอาหารที่ร้อนช้อนกลาง แล้วก็ล้างมือบ่อยๆสำหรับผู้สูงอายุจะแนะนำเป็นพิเศษค่ะ